ล้อมใจลูกสีแดงทอง ของเรานอบนบบูชา แหล่งเรียนเลิศล้ำคุณค่าแม่ฟ้าหลวงรวมสัมพันธ์ คิดทำ
ณ หอประชุมสมเด็จย่า มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้มีพิธีมอบเหรียญรางวัลผลการเรียนดีเด่น แก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และการกล่าวสัมโมทนียกถา
เป็นความสำเร็จแรกๆในชีวิต
โดยพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธี
และวันนี้เราทุกคนได้ครอบครองเกียรติยศในทางวิชาการนั้นเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นความสำเร็จแรกๆในชีวิตของเราที่น่ายินดีมาก ชีวิตจริงนั้นเป็นชีวิตที่เดินอยู่บนถนนลูกรัง เป็นหนทางมหาวิบาก มีโค้ง มีหลุม มีบ่อ และอาจจะมีอุบัติเหตุมากมาย รวมทั้งมรสุมรออยู่ข้างหน้า ฉะนั้นในวันเวลาของการใช้ชีวิตจริงๆ ซึ่งไม่มีตัวแสดงแทน เราต้องเล่นเอง เจ็บเอง เรียนรู้เอง เติบโตเอง และสำเร็จเองนั้น จำเป็นต้องมีภูมิคุ้มกัน ฉะนั้นวันนี้ในฐานะรุ่นพี่ของมหาวิทยาลัยที่ทรงเกียรติแห่งนี้ พระอาจารย์ขอมอบมนตราสามบท ไว้เป็นภูมิคุ้มกันแก่บัณฑิต มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตทุกคน ถือซะว่าสิ่งที่จะมอบให้นี้เป็นดังหนึ่ง ช่อดอกไม้จากใจพระอาจารย์ มนตราสามบทนั้นก็คือ หนึ่ง ถ้าได้ทำอะไร ให้ถือคติทำให้ดีที่สุดณจุดที่ทำ สอง ถ้าได้รับมอบหมายให้เป็นอะไร ให้ถือคติเป็นให้ดีที่สุดณจุดที่เป็น และสาม ถ้าเราปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ ขอให้ถือคติ จงสง่างามในความสำเร็จ สามข้อ และขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง ขอให้เราทุกคนมีชีวิตที่รุ่งโรจน์โชตนา ทั้งในโลกของการทำงาน โลกของการสร้างเนื้อสร้างตัว และในฐานะที่เป็นพลเมืองคุณภาพคนหนึ่งของโลกนี้ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง จงมีชัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทุกท่านทุกคนเทอญ
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป